สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ระบบนะครับในงานการลงทะเบียนและรายงานผลของงานศิลปหัตถกรรมนะครับระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นของสพมนะครับ การใช้งานของระบบของสพมนี่จะแบ่งเป็น2หลัก 2 กลุ่มนะครับ คือสพม อันแรกคือสพมที่แข่งรวมทั้งเขตเลยนะครับ ทั้งสพมเลยก็คือ เราจะมีตัวแทนได้หลายตัวแทนนะครับ เช่นอย่างของเชียงรายนะครับ จะมีตัวแทนทั้งหมด 4 ตัวแทนนะครับ อันนี้คือแข่งรวมทั้งจังหวัดนะครับ หรือทั้งเขตสพม และแบบที่ 2 คือแข่งแยกตามเขตพื้นที่เดิมนะครับ แข่งแยกตามเขตพื้นที่เดิม เราก็จะทำเว็บออกเป็น จำนวนตามเขตพื้นที่นั้นๆนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ ซึ่งอันนั้นเราจะพูดถึงกันทีหลังนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของที่แข่งรวมเป็นระดับเขตแข่งสถานที่เดียวกันนะครับ แต่มีการตัดสินออกมาให้ได้ตัวแทนตามจำนวนกลุ่มเดิมนะครับ ก็จะได้ตัวแทนออกมาเป็นหลายๆกลุ่ม นะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ ผู้ดูแลระบบนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูผู้ดูแลระบบนะครับ จะต้องเข้าไปติดตั้งเว็บ นะครับ ก็ใส่ user admin นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ได้ไป อันดับแรกนะครับ เราไปที่การติดตั้งระบบนะครับ ปีการศึกษาไม่เปลี่ยนนะครับ ระดับเขตเป็นสพมนะครับ แล้วก็เลือกว่าเป็นสพมอะไรนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นสพมเขตที่เท่าไหร่ นะอันนี้เป็นยกตัวอย่างเป็นสพม36นะครับ อันนี้คือแข่งรวมระดับเขตเลยนะครับ คือทุกโรงเรียนมาแข่งในสถานที่เดียวกันนะครับ แต่ตัดสินเป็นหลายตัวแทนนั่นเองนะครับ คือเราจะมีใบคะแนนมา ใบเดียวแล้วกรอกลงไปนะครับ แต่มันจะหาที่1มาตามจำนวนกลุ่ม เช่นสพม36เนี่ยจะมีตัวแทนได้4ตัวแทนแยกเป็นกลุ่มนะครับ มันก็จะตัด ที่1ของแต่ละกลุ่มออกมาให้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักของตัวระบบตัวนี้นะครับ ส่วนสพมที่แบ่งแยกเป็นเขตย่อยอยู่แล้ว ก็จะพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับรูปแบบการสมัครนะครับ อันนี้เราจะให้เป็นโรงเรียนเลือกรายการเองนะครับ เพราะว่าโรงเรียนจะสมัครเข้ามาแข่งขันรายการอะไรก็ได้นะครับ โรงเรียนจะสมัครเข้ามาแข่งขันรายการอะไรก็ได้ เพื่อที่จะให้สิทธิ์โรงเรียนว่าจะส่งตัวแทนส่งเข้ามานักเรียนส่งนักเรียนเข้ามาแข่งขันอะไรได้บ้างนะครับ จะแตกต่างกับของประถมศึกษานะครับ คือของสพปนะครับสพปเนี่ย ต้องเจ้าภาพเป็นคนเลือกให้ก็ คือกลุ่มโรงเรียนเนี่ย ในสพปเนี่ยจะทำการ ระบุลงไปว่าโรงเรียนนี้เป็นตัวแทนของกิจกรรมอะไรนะครับ แต่สำหรับสพม เราจะให้โรงเรียนเลือกแข่งเองนะครับ ถัดมารูปแบบเกียรติบัตรนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าภาพนะครับ ว่าจะพิมพ์เกียรติบัตรให้ก็เลือกตรงนี้นะครับ หรือจะให้โรงเรียนเข้าไปพิมพ์เองนะครับ จาก option ตรงนี้ นะครับพื้นหลังของเกียรติบัตรสามารถจะมีพื้นหลังหรือไม่มีก็ได้นะครับ มีพื้นหลังหมายความว่านะครับ พื้นหลังที่เป็นไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้าไปในระบบนะครับ เวลา จะปริ้นมันก็จะเห็นพื้นหลังออกมาทั้งหมด แล้วก็ปริ้นออกมาได้ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้พื้นหลังในกรณีที่เจ้าภาพเนี่ยมีฟอร์มเกียรติบัตรให้นะครับ แต่ให้โรงเรียนไปพิมพ์เองนั่นเองนะครับ ส่วนหัวนะครับก็จะเป็นชื่อเว็บด้านบนนะครับคำอธิบาย keyword ก็ เพิ่มเติมได้ไม่สำคัญอะไรนะครับ อันนี้ส่วนหัวของรายงานนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าจะไปปรากฏอยู่บน report ต่างๆนะครับ เป็นแบบบันทึกคะแนนแบบลงเวลาต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ใส่ตามชื่อ สถานที่การจัดการแข่งขันวันเวลาให้ถูกต้องนะครับ ส่วนท้ายก็แก้ไขได้นะครับ ถัดมานะครับคือส่วนอัปโหลดรูปภาพด้านล่างนะครับ แต่ละอันนะครับ อันแรกจะเป็นอัปโหลดโลโก้นะครับ เป็นโลโก้ที่ อาจจะขึ้นในเอกสารต่างๆนะครับ อาจจะเป็นโลโก้การงานของแต่ละเขตได้นะครับ ก็ เลือกแล้วก็อัปโหลดรูปขึ้นไปนะครับ ถัดมาคือพื้นหลังของเกียรติบัตรนะครับ อันนี้ก็ขนาดตามที่ระบุไว้นะครับ ตัวอย่างนะครับพื้นหลัง ก็จะเป็นพื้นหลังมีลายเซ็นอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ว่างเปล่าไว้ให้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สามารถ ไปดูได้นะครับ ไปเอา นี่ครับจากตัวอย่างเกียรติบัตร นะครับ เราจะมีตัวอย่างเป็นไฟล์ Photoshop ให้นะครับ ไปแก้ไขและเอามาอัปโหลดขึ้นใหม่ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพื้นหลังของบัตรประจำตัวนักเรียน บัตรประจำตัวครู กรรมการ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ก็ เราก็จะสามารถพิมพ์บัตร ให้คอได้นะครับ เช่นกันนะครับบัตรนี้ก็เราสามารถดาวน์โหลด template นะครับ ที่เป็นตัวอย่างบัตรเนี้ยไปแก้ไขแล้วก็ save เป็นไฟล์ มาอัปโหลดในระบบได้นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ Photoshop อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งระบบนะครับ ต่อไปนะครับเมนูแก้ไขอันนี้จะเป็น แก้ไข user เฉยๆนะครับ ก็แก้ไขรหัสผ่านได้ ถัดมานะครับ แก้ไขหน้าเว็บหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแก้ไข แบนเนอร์ข้างบนนะ header ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข่าวต่างๆที่ปรากฏอยู่ในหน้าเว็บของเรานะครับ อย่างเช่นถ้าต้องการเปลี่ยน header ใหม่นะครับ เราก็คลิกเลือก นะครับ แล้วก็ทำ header ที่เป็นรูปภาพไว้นะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไป ขนาดก็ตามนี้นะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกขอบข่ายนะครับ ขอบเขตของหัวเว็บที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่เราทำภาพมาใหญ่เกินนะครับ มันก็จะ กำหนดให้ตามขนาด ของเว็บที่ใช้งานจริงนะครับ เสร็จแล้วบันทึกเป็นหัวเว็บ แล้วก็ปิดหน้าต่างนะครับ เดี๋ยว refresh สักครู่ ภาพก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราแก้ไขนะครับ จากนั้นส่วนอื่นๆนะครับ เราก็สามารถเพิ่มลิงก์เมนูหลักได้นะครับ เมนูหลักสามารถใส่ได้ 2 รูปแบบก็คือใส่เป็นลิงก์เฉยๆนะครับ เช่น อาจจะลิงก์ไปที่สพท.นะครับ แล้วก็ใส่ URL ของสพท.เข้าไป กำหนดการเปิดนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องใส่ตรงรายละเอียดนะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มลิงก์ นะครับ ไปเว็บต่างๆได้หรือไปส่วนที่เราต้องการได้ หรือถ้าเป็นเพิ่มเนื้อหานะครับ ก็เพิ่มที่เดียวกันนะครับ การเพิ่มเนื้อหาจะเป็นการ เพิ่มเช่นรายการอะไรต่างๆที่เราต้องการแจ้งนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรง รายละเอียดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ตรง URL นะครับ URL ไม่ต้องแก้ไข แล้วก็เพิ่มรายการนะครับ เสร็จเรียบร้อย ลักษณะของเนื้อหานะครับ ก็จะเป็น pop up เนื้อหาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงเพิ่มลิงก์เกณฑ์นะครับ ในกรณีที่เราต้องการ เพิ่มเกณฑ์ต่างๆเข้าไปใหม่นะครับ เราก็ใส่เกณฑ์แล้วก็ตำแหน่งไฟล์นะครับ ที่ เราต้องการ นะครับ หรือต้องการแก้ไขก็คลิกที่รูปดินสอได้นะครับ ตารางการแข่งขันอันนี้จะดึงมาจากระบบอยู่แล้วนะครับ เพิ่มบล็อกมันจะเป็นการเพิ่มบล็อกส่วนเข้าไปตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นแบนเนอร์อะไรเพิ่มเติมได้นะครับ สรุปการแข่งขันก็จะอันนี้ดึงมาจากอัตโนมัติอยู่แล้ว ส่วนประกาศนะครับ ประชาสัมพันธ์เราสามารถเพิ่มบล็อกเข้าไปได้นะเป็นป้ายประกาศต่างๆ ถ้าต้องการเพิ่มรูปภาพนะครับ ก็คลิกที่เพิ่มรูปภาพ นะครับ เปิดหน้าต่างการอัปโหลด เราต้องอัปโหลดรูปภาพเข้าไปก่อนนะครับ ลองดูสักอันนะครับ อันนี้ก็อัปโหลดไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ลิงก์ใส่อะไรได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึก ตัวข่าวเองก็จะไปปรากฏนะครับ แต่ว่าเราต้องดูลำดับดีๆนะครับ ว่าตัวนี้ก็จะมีการเรียงลำดับนะครับ0นะครับ แสดงว่าอันอื่นมันก็0เหมือนกันนะครับทำให้ไม่อัปเดตล่าสุด อันนี้คือเพิ่มได้ เพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ ลบออกได้ ข้างล่างก็จะเป็นส่วนเพิ่มข่าวนะครับ ลักษณะของข่าวก็คือจะมีหัวข้อข่าวแบบนี้นะครับ ซึ่งต่างจาก ส่วนบล็อกธรรมดานะครับ จะไม่มีหัวข้อ เพิ่มข่าวแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ เพิ่มมี หัวข้อข่าวนะครับ มีรายละเอียด อันนี้ข่าวอยู่ด้านล่างนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เพิ่มลิงก์นะครับ หรือจะเพิ่มบล็อกเพิ่มเติม อย่างตัวอย่างนี้เป็นการเพิ่มบล็อกเข้าไปใหม่นะครับ ใส่แบนเนอร์เพิ่มเติมเข้าไปได้ อันนี้คือการแก้ไขหน้าแรกนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่ หน้าผู้ดูแลระบบนะครับ ถัดมาเป็นการสำรองฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้ระบบเราจะตั้งอัตโนมัติไว้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่หากช่วงไหนที่มีการแข่งขันนะครับ เราสามารถที่จะสำรองได้เป็นช่วงเวลาได้เลยนะครับ ก็คลิก ไปทำการสำรองฐานข้อมูลของเราไว้นะครับ ในกรณีที่มีปัญหาเราก็จะเอาดาวน์โหลดไฟล์พวกนี้นะครับ ไปทำการ อัปเดตใหม่ให้มันแก้ไขได้นะครับ ซึ่งจะต้องแจ้งกับส่วนกลางนะครับ ให้ดำเนินการให้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นการยกเลิกประกาศผล อันนี้แอดมินจะสามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่เราแข่งเสร็จเราประกาศผลไปเนี่ยมันผิดพลาดนะครับ ต้องมีการแก้ไข จะต้องยกเลิกการประกาศผลก่อนนะครับ จึงสามารถเข้าไปแก้ไขคะแนนหรือการ ให้คะแนนในส่วนต่างๆของแต่ละกิจกรรมนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ จะมี ยกเลิกคำว่ายกเลิกนะครับ อันไหนที่เรายกเลิกมันก็จะหายไปนะครับ ประกาศผลก็จะหายไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถไปแก้ไขคะแนนได้นะครับ ส่วนของแอดมินก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของการจัด ส่วนของกิจกรรมนะครับ เราก็ไปที่ผู้ดูแลระบบเหมือนเดิมนะครับ ใช้ user ชื่อว่า center นะครับ password ตามที่ได้ไปนะครับ Center เนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลในส่วนของ การจัดการแข่งขันพวกเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ การพิมพ์ แบบฟอร์มต่างๆ ออกมาเตรียมการแข่งขันนั่นเองนะครับ เมนูแรกนะครับ แก้ไขระบบนี่ก็เป็นเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ รูปแบบการแข่งขัน อันนี้จะเหมือนกับแอดมินเมื่อกี้นะครับ ก็จะให้โรงเรียนเลือก รายการเองหรือว่าเขตเลือกให้นะครับ จริงๆตัวนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าเลือกเป็นเขตเลือกให้ก็จะเป็นเหมือน การปิดไม่ให้ โรงเรียนเนี่ยเลือกรายการแข่งขันเพิ่มนะครับ แต่ยังสามารถแก้ไขชื่อนักเรียนอะไรได้อยู่นะครับ ถัดมานะครับ การจัดการกลุ่มแข่งขัน อันนี้สำคัญนะครับ ถ้ามีการแข่ง ทุกโรงเรียนในเขตนะครับ แข่งที่เดียวกันนะครับ เราจะต้องแยกเป็นกลุ่มย่อยนะครับว่า อันนี้ก็จะแบ่งตามเขตพื้นที่สพทเดิมนะครับ อย่างของเชียงรายสพทเดิมจะมีอยู่ 4 สพทนะครับ เราก็จะแบ่งกลุ่ม ย่อยเป็น 4 กลุ่มแบบนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เพิ่มเข้าไปทีละกลุ่มนะครับ อาจจะตั้งชื่อกลุ่มตามความเป็นจริงเลยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มย่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ คือต้องใส่ให้ครบตามจำนวนก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะ เวลาเราไปบันทึกคะแนนนะครับ มันจะแยกที่1ของแต่ละกลุ่มออกมาให้ เพื่อจะเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันต่อนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นการ เพิ่มนะครับสนามแข่งที่เรา ได้เตรียมไว้นะครับ ว่ามีแข่งที่ไหนบ้างนะครับ เราก็เพิ่ม เข้าไปว่ามีสถานที่ใดบ้างนะครับ อันนี้ต้องเพิ่มให้ครบนะครับ เพราะว่า เราจะ มีผลในส่วนของการแก้ไขกิจกรรมแต่ละกิจกรรมว่าแข่งในที่ไหนบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เพิ่มตรงนี้มันจะไม่มีให้เลือกนะครับ ถัดมานะครับ วันที่เข้าแข่ง นะครับ อันนี้เราก็ต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ว่าในกำหนดการเนี่ยเรามีแข่งวันไหนบ้างนะครับ เพิ่มวันที่เข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาแก้ไขตรงแต่ละกิจกรรมมันจะต้องเอาตัวนี้นะครับ ไปเลือกจาก แต่ละกิจกรรม ถ้าเราไม่เพิ่มตรงนี้มันก็จะไม่มีให้เลือกเหมือนกันกับของสถานที่นะครับ คราวนี้มาดูตรงตารางนะครับ การแข่งขันตัวนี้จะ แบ่งเป็น ตามกลุ่มสาระเป็นหมวดหมู่นั่นเองนะครับ ภาษาไทย ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าไปแก้ไข แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราลงไว้ก่อนก็ให้เลือกนะครับ ใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็นอาคารเรียนชั้นห้องนะครับ วันที่อันนี้ก็เลือกนะครับ ตามวันที่ที่เราแข่งในแต่ละกิจกรรมนะครับ เวลานะครับ เวลาที่ใช้เวลาเริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกแก้ไขนะครับ เราก็ทำการแก้ไขอย่างนี้นะครับ ไปทุกกิจกรรมนะครับ ตามตารางที่เราได้ออกไว้นะครับ ว่ามีแข่งวันไหนที่ไหนนั่นเองนะครับ โดยทำทุกหมวดหมู่เลยนะครับ ในกรณีกิจกรรมท้องถิ่นนะครับ อันนี้จะยังไม่มีกิจกรรมนะครับ จะเป็นศูนย์เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มกิจกรรมท้องถิ่นเข้าไปนะครับ <coughs> ในการแก้ไขรายละเอียดของแต่ละกิจกรรมนะครับ หรือเพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะครับ ให้ไปการจัดการกิจกรรมการแข่งขันนะครับ ไปที่ภาษาไทย นะครับ อันนี้จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คือ มีส่วนของการเพิ่มเกณฑ์นะครับ ในการแข่งขันเนี่ย มีเกณฑ์ให้คะแนนยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้จะไปออกอยู่ในใบบันทึกคะแนนของกรรมการนะครับ ว่ามี กลุ่มคะแนนย่อยเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆเรา เวลาเราบันทึกคะแนนเราไม่ได้บันทึกคะแนนย่อยเวลามาส่งนะครับ เราสนใจคะแนนเต็มร้อยอย่างเดียว แต่นี้อำนวยความสะดวกในกรณีกรรมการจะแยกเป็นคะแนนต่างๆนะครับ ถัดมานี้สำคัญนะครับ เพิ่มกรรมการ นะครับ เราก็เพิ่มกรรมการตัดสินนะครับ ตามคำสั่งที่เราได้ระบุไว้นะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ ก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไปทีละคน นะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการแก้ไขกิจกรรมนะครับ เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้จะแก้ไขได้ละเอียดกว่านะครับ สถานที่เวลาการแข่งขันชื่อกิจกรรม อันนี้ไม่จริงๆไม่ควรไปแก้ไขนะครับ เพราะว่าเราได้เซตไว้ให้ถูกต้องแล้วนะครับ ก็จะหลักๆก็จะมีวันที่กับสถานที่นะครับ อันนี้เหมือนกันกับที่ผ่านมานะครับ คราวนี้ในส่วนของกิจกรรมท้องถิ่นนะครับ ที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ถ้าเราดูมันจะมีคำว่าเพิ่มกิจกรรมนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มกิจกรรมที่เราแข่ง เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ จำนวนนักเรียนจำนวนครูนะครับ สถานที่อะไรต่างๆ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดตกลง นะครับ เราก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเข้ามา เราก็ไปเพิ่มเกณฑ์การแข่งขันเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ เพิ่มกรรมการ เข้าไปให้เรียบร้อยทุกกิจกรรมนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องตรวจสอบทุกกิจกรรมนะครับ ว่าครบถูกต้องหรือไม่นะครับ เพราะตัวนี้ควรจะทำในส่วนเริ่มแรกเลยนะครับ เพราะว่า มันจะมีผลต่อตารางการแข่งขันด้วยนะครับ เราจะได้ทราบว่ากิจกรรมไหนแข่งวันไหนนะครับ ถัดมานะครับกำหนดกิจกรรมหลักเสริมนะครับ ตัวนี้นะครับกิจกรรมหลักหมายถึงกิจกรรมที่จะไปแข่งต่อในระดับภาคนะครับ ถ้าใช่เนี่ยคือมีการแข่งขันต่อในระดับภาคนะครับ อาจจะมีบางกิจกรรมที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ไม่มีการแข่งขันต่อนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะ ส่งผลนะครับต่อเวลา มันจะดึงตัวแทนที่จะเข้าไปแข่งขันต่อในระดับภาคขึ้นมานะครับ ถ้าไหนไม่ใช่แบบนี้มันจะไม่ดึงมานะครับ ถัดมานะครับล็อกการลงทะเบียน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดการลงทะเบียนนะครับในส่วนของโรงเรียนแล้วก็เขต นะครับ ถ้าเราให้ลงทะเบียนก็คลิกตรงนี้นะครับถ้าปิดการลงทะเบียนของโรงเรียนก็ล็อกไว้ แต่เขตก็ยังสามารถแก้ไขได้อยู่นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการให้เขตแก้ไขได้ด้วยก็ล็อกการลงทะเบียนของเขตด้วย นะครับ อันนี้ก็จะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องเปิดไว้นะครับเปิดไว้ทั้งสองส่วน ล็อกการพิมพ์เกียรติบัตรนะครับเริ่มต้นเราจะล็อกไว้ไม่ให้พิมพ์เกียรติบัตรนะครับในกรณีที่เราจะให้โรงเรียนพิมพ์เองนะครับแต่ว่ายัง ออกแบบเกียรติบัตรไม่เสร็จยังไม่ได้อัปโหลดไฟล์ขึ้นนะครับหรือ ยังไม่ถึงวันแข่งนะครับ เราก็จะปิดไว้นะครับ ถ้าเราเปิดไว้ นะครับ เปิดไว้ได้ในกรณีที่เราได้ทำเกียรติบัตรแล้วก็อัปโหลดไฟล์พื้นหลังเกียรติบัตรเรียบร้อยนะครับถ้ากิจกรรมไหนที่มีการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับมีการประกาศผลไปเรียบร้อยนะครับมันจะสามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรออกมาได้นะครับแล้วก็สามารถปริ้นได้เลยนะครับ ทั้งในของส่วนนักเรียนครู แล้วก็ ในส่วนอื่นๆนะครับ เช่นกรรมการตัดสินกรรมการดำเนินงานก็สามารถปริ้นได้ แต่ตอนแรกจะยังไม่สามารถปริ้นได้นะเพราะเราปิดไว้ก่อน ถัดมานะครับ ตรงเจ้าหน้าที่นะครับพิมพ์เกียรติบัตรนะครับ ตรงนี้จะใช้สำหรับ ศูนย์ที่เป็นเจ้าภาพจะพิมพ์เกียรติบัตรให้โรงเรียนเองนะครับก็จะมี user password เข้าไป จัดการนะครับในส่วนของระบบการพิมพ์นะครับตัวอย่างนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ระบบการพิมพ์ได้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปปริ้นเกียรติบัตรได้นะครับในแต่ละกิจกรรมที่แข่งขันเสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่บันทึกคะแนน นะครับ เจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่า เราจะได้นะครับเจ้าหน้าที่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ เป็นเจ้าหน้าที่ในการประมวลผลของเรานะครับ ซึ่งเราจะต้องสร้าง นะครับ ขึ้นมาก่อน อันนี้อาจจะสร้างเป็นตามหมวดหมู่ได้นะครับตามหมวดหมู่ สร้างตามหมวดหมู่ได้นะครับ เช่นเราอาจจะแยกสนามแข่งก็ให้แต่ละเจ้าหน้าที่เนี่ยไปกรอกข้อมูลในแต่ละกิจกรรมนะครับ กรอกคะแนนในแต่ละกิจกรรมนะครับ เพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการกำหนดว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยนะครับ สามารถ กรอกหรือบันทึกคะแนนในกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับเราก็ติ๊กเลือกให้แล้วก็กดตกลงนะครับ กิจกรรมนอกเหนือจากที่เราเลือกให้เนี่ยเจ้าหน้าที่คนนั้นจะไม่สามารถบันทึกคะแนนได้นะครับ ส่วนของเจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนนะครับก็จะอยู่ ที่หน้าแรกเหมือนกันนะครับ ก็จะเข้าไปที่ระบบบันทึกคะแนนนะครับ ก็จะใส่รหัสเข้าไปนะครับ ตรงส่วนนี้จะมีส่วนวิดีโอที่การใช้งานอีกส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่พูดถึงนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคณะกรรมการนะครับ ตรงนี้จะอำนวยความสะดวกในการปริ้นเกียรติบัตรของกรรมการดำเนินงานนะครับ โดยอันดับแรกเราต้องเพิ่ม นะครับ หน้าที่เข้าไปก่อน ก็คือเป็นคำสั่งว่าเป็นคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ให้เพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไป นะครับ เพิ่มไปทีละคนนะครับว่าเจ้าหน้าที่นี้หน่วยงานอะไรนะครับทำหน้าที่อะไร เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะสามารถพิมพ์เกียรติบัตรได้ที่หน้าแรกของเว็บนะครับ ตรง กรรมการนะครับ ตรงนี้จะมีเกียรติบัตรพิมพ์ให้ในกรณีที่เราเปิด การพิมพ์เกียรติบัตรนะครับคือตอนนี้มันจะมีบัตรประจำตัวนะครับ ก็สามารถพิมพ์บัตรของเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับการพิมพ์เอกสาร อันนี้จะเป็นส่วนที่เราจะพิมพ์เอกสารเพื่อเตรียมการแข่งขันนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นใบปะหน้านะครับ อันนี้จะเป็นมีเป็นแบบ PDF ให้นะครับ ก็เราจะพิมพ์ใบปะหน้าในแต่ละกิจกรรมออกมานะครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ชี้แจงไว้ให้ อันนี้เราก็จะติดหน้าซองของแฟ้ม การตัดสินของแต่ละกิจกรรมนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นแบบลงทะเบียนของนักเรียน นะครับ ครูแล้วก็ใบลงเวลาของกรรมการนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอย่างนี้นะครับ ของครูนะครับ ใบลงเวลาของครู อันนี้แล้วแต่เขตว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ถ้าใช้ตัวไหนเราก็พิมพ์ออกมาได้นะครับ ใบลงเวลาของกรรมการนะครับ และที่สำคัญนะครับคือแบบบันทึกคะแนน นะครับ อันนี้ต้องพิมพ์ออกมานะครับ เพื่อที่จะให้กรรมการ สุดท้ายลงคะแนน100เต็ม100เนี่ยได้เท่าไหร่ออกมานะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้ามากรอกในระบบนะครับ ถัดมาเป็นเอกสารการเปลี่ยนตัวนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีที่ เราก็ต้องแนบไปในซองด้วยนะครับ เมื่อมีการแก้ไข ชื่อหรือมีการเพิ่มชื่อครูนักเรียนหรือกรรมการนะครับ เพื่อที่จะเอาใบนี้มาบันทึกก่อนที่เราจะ ทำการบันทึกคะแนนนะครับ ต้องมีการแก้ไขชื่อนักเรียนครูก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาปริ้นเกียรติบัตรแล้วจะได้ไม่เสียหายนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์รหัสผ่านเจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนนะครับ ก็พิมพ์ให้ได้ นะครับ อื่นก็ สรุปนะครับการแข่งขัน อันนี้ สรุปรายการแข่งขันเป็นรายวันนะครับ เพื่อที่จะทำการประเมินได้ว่าใน วันวันหนึ่งนะครับ จะมี คนเข้ามาในงานเรากี่คนนะครับ เพื่อไว้สำหรับประเมินในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มหรือ อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ นี้ก็จะแยกเป็นวันได้นะครับ ก็จะทราบว่า แต่ละวันมีจำนวนคนเท่าไหร่นะครับ แต่นี้ต้องผ่านการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อมูลสุดท้ายนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสรุปการลงทะเบียนนะครับว่า แต่ละกิจกรรมเนี่ยมีจำนวนทีมแข่งเท่าไหร่ มีครูมีนักเรียนเท่าไหร่นะครับ อันนี้สรุปสุดท้ายออกมานะครับ อันนี้ส่วนของ center ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะต้องจัดการในส่วนเริ่มแรกนะครับ จะต้องแก้ไข กิจกรรมต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ center ก็คงจะหมดแค่นี้นะครับ ถัดไปนะครับจะเป็น user ระดับเขตนะครับ ที่จะเข้ามาจัดการในส่วนการลงทะเบียนต่างๆนะครับ ซึ่งก็ไปที่ผู้ดูแลระบบนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็แก้ไขรหัสผ่านได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ อันนี้จะเป็นของสพม.จะไม่ได้ใช้นะครับ ที่สำคัญจะเป็นการจัดการโรงเรียนนะครับ คือจะเป็นการเพิ่มโรงเรียน ทั้งหมดลงไปนะครับโดยเราก็เพิ่มไปที่โรงเรียนนะครับ บอกว่าสังกัดสพม.นะครับ กลุ่ม อันนี้เป็นกลุ่มที่เท่าไหร่นะครับ ต้องเลือกด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีผลนะครับ เวลาบันทึกคะแนนมันจะแยกตัดสินออกเป็นกลุ่มๆให้นั่นเองนะครับ เราก็คลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วรหัสผ่าน ต่างๆ มันจะสร้างออกมาให้เองอัตโนมัตินะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ พิมพ์รหัสผ่านเนี่ยนะครับ แจกไปให้แต่ละโรงเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้ามาลงทะเบียน นะครับ เข้ามาลงทะเบียนรายการแข่งขันต่างๆ พร้อมทั้งเพิ่มชื่อนักเรียนแล้วก็ชื่อครูลงไป นะครับ หรือถ้าเขตต้องการลงทะเบียนให้โรงเรียนเองก็สามารถทำได้นะครับ โดยคลิกที่ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกโรงเรียน เสร็จแล้วก็เลือกรายการว่าจะให้โรงเรียนนี้นะครับ แข่งรายการอะไรบ้าง อันนี้ก็เลือกให้ได้นะครับ พร้อมกับลงทะเบียนชื่อครูนักเรียนได้ด้วยนะครับ เพิ่มลบแก้ไขได้นะครับ เขตสามารถแก้ไขได้ ครูก็เหมือนกันนะครับ อันนี้หน้าที่เขตก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คือเพิ่มโรงเรียนแล้วก็แจกรหัสผ่านไปแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือส่วนที่เราจะต้องทำการจัดการนะครับในส่วนของเขตที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันนะครับ ในส่วนของสพม.ที่มีการแข่งขันแบบรวมนะครับ โดย จะได้ตัวแทนออกมาหลายๆตัวแทนนะครับ ตามจำนวนกลุ่มสพม.เดิมสพปสพทเดิมนะครับตัวที นะครับ เช่นในจังหวัดนั้นสพทเดิมมี 5 ก็ต้องได้ตัวแทน5ทีมนะครับ ซึ่งถ้าเราดูผลการแข่งขันนะครับ มันก็จะออกมาเป็นกลุ่มย่อยนะครับ ว่ากลุ่มย่อย แต่ละกลุ่มย่อยนะใครเป็นตัวแทนนะครับ คือชนะเลิศนั่นเองนะครับ อันนี้หลักๆนะครับ ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ